โดนไหม โดนไหมโดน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  หลุดไปยัง ยังอยู่ ปลาทำไมตัวน้อยจังเลย ติดอะไรนะ ติดแล้วครับ ลูกดอกติดโอ้ ลูกดอกติดแล้ว มาแล้วครับตัวนึง หลุดไปยังขาดไปยัง มาแล้วครับ ติดอะไรที่ไหนอีกเนี่ย มา มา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  ขึ้นมา มีแต่แนวติดแนวคาเทล่า นี่ครับแล้วตัวแรกของเรา มาแล้วตัวแรก ตัวสวยอยู่ครับตัวนี้ เข้าเหงือก เข้าเหงือกแล้วครับ มาแล้วตัวแรก แต้มแรกมาแล้วมัน ก็สวัสดีทักทายคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้พรานปลาPL พามาออกมายิงปลา ก็เปิดคลิปที่เดิมเมื่อวานครับ เมื่อวานก็ได้ไป6ตัวเนาะ วันนี้ก็มาก็เจอ น่าจะเป็นตัวนี้แหละครับเจออยู่ตรง ด้านนอกนะครับ จะอยู่ตรงปลายไม้เนาะปลายไม้สุดเนาะ แล้วก็มาโผล่อยู่ตรงนี้อีก ไม่รู้มาโผล่อยู่ตอนนานขนาดไหน ไม่รู้มาโผล่นานตอนไหนแล้ว มาตามลุ้นกันครับ วันนี้พรานปลาPL จะได้ปลากี่ตัวกี่แต้ม แต่ที่แน่ๆมาแล้วหนึ่งแต้ม นี่เลย ไม้เดิมของเราเมื่อวาน ครับ ปลดปลาครับ เก็บปลาก่อนลุ้นแต้มต่อไป ไม่รู้ปลาจะขึ้นหรือเปล่าครับเขามางมหอยกันครับนู่น เขามางมหอย ไม่รู้จะกวนน้ำปลาผมหรือเปล่า ตามลุ้นนะครับ นี่ออกมาก็เที่ยงเหมือนเดิมครับ ออกมาก็เที่ยงเหมือนเดิม รอเวลาหมานของเราเนาะ ไม่รู้วันนี้จะได้ยิงกี่แต้มวันนี้ตรงหมายนี้นะ เมื่อวานก็ไปเยอะเลยเอาไป6แต้ม ปลานิล5ปลาช่อน1ก็มาตามลุ้นกันครับ พลาดไปก็เยอะครับเมื่อวาน มันตัวน้อยแล้วก็ลอยลึก โอเคมาละแต้มแรก ใส่ไว้ในกล่องโฟมก็นี่เป็นไง นี่ก่อนอยู่นี่ก่อน ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ พรานปลาPL ครับติดตามกันเลยครับ จะมีแต้มต่อไปไหม คนก็ลงน้ำงมหอยกวน มาผิดวันแล้วมั้งวันนี้ ไม่ทันอีก ขึ้นแบบไหนมันลอยแบบไหนมัน โผล่ไหม โผล่หรือเปล่า โผล่ตรงไหน ไม่โผล่เลยเว้ย ลงไปแล้ว เงียบเลย ก็ย้ายมาจุดนี้ดูบ้างนะครับเนาะ เป็นคลองหลอด อยู่เหนือไอ้ไม้เมื่อกี้นะครับที่ผมยิงปลานิล แล้วก็ไม้ที่ยิงปลาเมื่อวาน ก็ มาดูจุดนี้กันดูสักพักครับ เผื่อมีปลาช่อนกับปลานิล ลอยให้เห็นให้ได้ยิงบ้าง แต่ปลานิลมีอยู่แล้วครับ แต่มันก็ตัวไม่ใหญ่ครับก็เหมือนกันกับหมายเมื่อกี้ มาตามลุ้นกันครับ ฝากกดไลค์กด แชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับชมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ พรานปลาPL ครับ ตามลุ้นกันเผื่อมีถ้าไม่มีก็พาย้ายไปเรื่อยๆครับ จากนี้ไปถึงค่ำจะไม่ได้ยิงอีกสักทีเลยเหรอจะได้ยิงปลานิลตัวเดียวเนอะ แต่ตัวนั้นก็ไม่ได้ยิงเลยครับตัวที่อยู่หมายเมื่อกี้ที่ผม กดถ่ายแล้วไม่ได้ทันได้ยิงไม่ขึ้นมาเลยครับคนงมหอย มาตามลุ้นหมายนี้กันดูครับ ลอยอยู่นอกพุ่มมะขามนะครับคุณผู้ชม3ตัว ลอยขึ้นมาทางนี้นะครับแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะมาถึงตรงนี้หรือเปล่า มาเราดักซุ่มดูตรงนี้ครับ ปลานิลตัวไม่ใหญ่ครับ ไซส์ประมาณไซส์ปลาเกลือ แต่ก็ไม่รู้มันจะโผล่มาตรงนี้หรือเปล่าหรืออาจจะเข้าพุ่มตรงข้างฝั่งก็ได้ นี่ ละ3ตัว ไปจัง โดนหรือเปล่า โดนไหมเนาะ ลอยเร็วครับ น่าจะไม่โดนเอาโดน โดนนะครับ โดนเฉย ยิงปลาลอยไว วิ่งเร็วซะ นึกว่าจะไม่โดน นี่มาแล้วแต้ม2ของเรา บ้าแม่นนะ เข้าหัวอีกแล้ว ตัวนี้ก็เข้าแก้ม ไซส์สวยอยู่เนาะ ไซส์ปลาเกลือ มาครับแต้ม2มาแล้วมัน ตามต่อครับ เหลืออีก2ตัว เดี๋ยวต้องมี ฝูงอื่นขึ้นมาแน่นะครับ แถวๆนี้ มันต้องมีฝูงอื่น ครับมันมาแล้วครับแต้ม2อุปช่อนปลาช่อนใหญ่ ช่อนใหญ่ครับเดี๋ยวปลดปลาตัวนี้ก่อน ชุดอะไรไม่ได้ขึ้นมาด้วยโอ้ ก็โดนไปอีกตัวแล้วครับคุณผู้ชม ตอนนี้ก็เดินทางจะกลับครับ ก็พอดีผ่านมาเจอ ตัวนี้อยู่นี่พอดีตัวไม่ใหญ่ครับ เราจะมาได้หรือเปล่า ติดมินเลย นึกว่าไม่โดนครับ หลุดไปแล้ว นะครับเดี๋ยวขอปลาก่อน มาได้แล้วครับ โดนตรงนี้ เกือบ ไม่ได้กินครับ โอเค มันไปแล้วหนึ่งแต้มครับคุณผู้ชม ตอนนี้ก็ทั้งลมทั้ง ฟ้าครึ้มมาเหมือนฝนทำท่าจะตกครับ นั่นว่าวันนี้ผมก็ว่าจะพอแค่นี้ มันครับมืดมาหมดเลย มืดมาหมดเลยครับนู่นแถวนู้น แถวนี้ครับมืดมาหมดเลย นั่นว่าผมว่าจะพอแค่นี้แล้วก็เดี๋ยวไปสรุปผลงานกันที่บ้านนะครับเนาะ กลัวฝนตก กลัวฝนเล่นงานครับ ที่นี่ก็มี เถียงให้พักอาศัยอยู่ก็จริงครับ นี่ครับ เถียงที่พักอาศัย ก็มีให้พอได้หลบฝนอยู่ก็จริงแต่ไม่มีที่ไหนปลอดภัยเท่าบ้านเราเนาะ โอเคครับ วันนี้ก็คงต้องพอแค่นี้แล้วครับ ที่ยังอยู่สูงอยู่แต่ว่าเหมือนฝนจะตกผมก็เลยจะกลับแล้วครับ ครับไปสรุปผลงานกันที่บ้านครับ <coughs> ครับเราก็มาสรุปผลงานกันครับคุณผู้ชม นี่ก็ได้กลับถึงบ้านแล้วครับ ก็ฝนตกครับอยู่ไม่ไหวที่แรกว่าจะอยู่ให้นานกว่านี้อยู่ แต่ว่าก็ฝน งานของเราก็2แล้วแต้มที่3ครับ3แต้ม โอเคก็ คลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับโอเคครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ ไม่เหี่ยวนะครับ แจม